ร้องเพลงให้เพิ่นก็ขี่รถกลับกาฬสินธุ์
อ๋อขี่รถกลับกาฬสินธุ์เลย
ครับ
มื้อนั้นคือหมายถึงว่าร้องแล้วเพิ่นก็บ่ได้ว่าจั่งใดเพิ่นบ่ได้ตอบรับว่าสิรับหรือบ่รับแม่นบ่
ครับ
อ๋อ แล้วบัดนี้จั่งใดเพิ่นคือได้นำหา
ก็
คนเบิ่งหลาย คนเบิ่งคลิปนั้นหลาย
ทางเฟซทางหยังครับ
คนย้อนกลับมาเบิ่งอีกบ่
แม่นคนเบิ่งคลิปนั้นหลาย
เอ้คนคอมเมนต์ว่าคนนี้เสียงดีคือบ่ปั้นคนนี้
อ๋อเสียงดีประมาณนี้ อันนี้คือหลังจากนั้นจักเดือนแล้วโดนยังครับ
เดือนเดียวเนาะมันเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณนี้เออ เพิ่นก็เลยตามหาบ่
เขาหามาเลย
ให้คนไปรับอยู่บ้านบ่
มาเอง
มาเอง
ก็มาเองครับ
รอบสองมาคือขี่รถ มาเองคือเก่า
ขี่รถทัวร์รถนี่
รถทัวร์มาเอง
รถบัส
จั่งใดค่อยรู้ว่าต้องไปหาไอ้จอนนี่แบบใด ตอนแรกเลยเนี่ยคือจั่งใดคือคิดพ้อจั่งค่อยสิไปหาเลา
ก็ว่าเพิ่นมี
ค่ายเพลง
ครับค่ายเพลง
เจ้าของก็มักร้องเพลงอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยไปลองเบิ่ง
เมาเหล้าไปพร้อมได้มื้อนั้น
เมาเหล้าไปพร้อม
อืม ครับก็หน่อยหนึ่งครับ
อ๋อ หน่อยหนึ่ง พ่อกำลังได้ฟีลเนาะ
ครับ
แล้วคลิปตอนแรกๆก็ยังเบิ่งกันอยู่แม่นบ่ก็ยังมีอยู่แม่นบ่ตอนนี้ คลิปตอนไปแรกๆเลยนะผู้ใดเพิ่นถ่ายลงไว้บ่ไอ้จอนนี่ถ่ายลงไว้นะ
ลง ลงอยู่ครับอยู่ในช่องเพิ่นเลยครับ
ลง
เอาไปมาก็เลยได้เป็นนักร้องอีหลี
ครับ
จนกว่าเพลงสิปล่อยเนาะจั่งว่าสิรู้ว่าเออได้เป็นนักร้องแท้แล้วบัดนี้
แล้วถามอยู่ดังแล้วดังแล้วไปไสบัดนี้
เออแม่นบ่
ดังแล้วอยู่คือสาธิตนั่นติบัดนี้
อืม
ดังแล้วถิ่มเพิ่นโลดแหล้ว เนาะ
อืม
ง่ายบ่เด้อ เว้าหลายเด้อว่าหั่นน่ะ
เว้าหลาย
อาจารย์สัมภาษณ์เว้าหลายเว้าหลายกว่าปกติ
ผมเห็นเลาเว้าแล้วผมก็เลยชวนเลาเว้านี่ <laughs> เว้าได้เพราะเราเป็นนักร้องเราแฮ่งเว้าหลายมันแฮ่งดี
ครับ ก็บ่ค่อยครับบ่ค่อย
บ่ค่อยเล่น
ครับ
ต้องหัดเล่นเด้อ Facebook ก็มีอยู่เนาะ
มี
เห็นค่ายเนี่ยค่ายไอ้จอนนี่เนี่ยไปเห็นอยู่ในไสใน YouTube หรือว่า Facebook
ก็ นำพวกคนรู้จักแนะนำจั่งซี้ล่ะครับ
แนะนำมาแต่ว่าก็อยู่ใน
ครับ
YouTube ได้เห็นบ่ช่องเลาเนี่ย
ก็ยังบ่ทันได้เบิ่งครับ
ยังบ่ทันได้เบิ่งก็เพราะว่าบ่ค่อยได้เล่นแม่นบ่
ครับ
ตอนนี้มีโทรศัพท์บ่
มี
มีอยู่
ก็เพิ่งสมัคร
อ๋อเพิ่งสมัคร
แต่ว่าผมบ่ค่อยเล่นเนาะ บ่ค่อย
บัดนี้สิบ่ค่อยเล่นบ่ได้เดะมันก็ต้องเล่นเล่น
ห่างๆครับ
บ่ก็บ่แม่นว่าเล่นบ้างมันก็ต้องเล่นทุกมื้อนั่นแหละ
ก็ต้องหัดนะครับ
เออหัดเล่น
ครับ
หัดเล่นบ้างเพราะว่า คนติดตามเราเขาก็อยากรู้ความเคลื่อนไหวเรา ก็โพสต์โพสต์ไปสิขี้สิเหี่ยวหยังก็โพสต์ไปโลด <laughs> อย่างมากคนสิได้รู้ว่ามื้อหนึ่งเราเฮ็ดหยัง ครับ เขาก็ติดตามเรา หรือว่างๆจั่งซี้ก็ ร้องเพลงสู่เขาฟังไลฟ์สดร้องเพลง ร้องได้หลายเพลงบ่ครับ
ก็ พอได้แต่ว่ามัน
พอได้อยู่
ครับแต่มันก็
ส่วนมากถนัด
ได้
แนวใด
ครับวัฒน
พงษ์สิทธิ์
พงษ์สิทธิ์เนาะ
ก็ทั่วไปที่แต่ว่ามันก็ต้องเบิ่งเนื้อเบิ่งหยังนำอะ
ส่วนมากนักร้อง
ส่วนมากผมสิเล่นพงษ์สิทธิ์อิหยังจั่งซี้นะ
อันนั้นคือเป็นนักร้องในดวงใจเลย
ครับ
ว่าโทนเสียงออกไปทางนั้น
พงษ์สิทธิ์พวก เพื่อชีวิตอิหยังซี้
ส่วนมากสิเป็นแบบนี้แต่พวก
ครับ แต่ว่าลูกทุ่งอิหยังก็มักเบิดล่ะก็เล่นแต่ว่าเราบ่ค่อยได้
แบบมักเบิด
เล่นนำพวกนั้นนะ
เอิ้นว่าหยังเราบ่ค่อยมีโอกาสจักสิไปร้องไสติ
ครับ
เคยไปร้องนำรับงานร้องหมายถึงว่า ทั่วไปบ่ครับก่อนหน้านี้
ก็ เล่นนำร้านน้อยน้อย
โฟกซอง
ครับ ก็บางร้านก็แต่ว่าก็บ่ได้เล่น โดนคักอะนะ <laughs> เล่นคราวหนึ่งร้าน
ติ บัดนี้มาอยู่นี่ก็ มันก็เปิดกว้างหลายขึ้นแม่นบ่
ครับ
มันก็ได้ รู้จักก็ญ้อนว่าก็ที่บอกเล่นพวก Facebook อิหยังหลายหลายมันสิได้รู้ว่าอิหยังเป็นหยัง
ครับ
วงการเพลง เขาไปฮอดไสแล้วจั่งซี้แหม
อืม
ก็ร้องเพลงให้เขาฟังนั่นล่ะไลฟ์สดไป ก็ร้องอิหยังไปนั่นล่ะ มันก็ดีต่อตัวเราเอง บางที ท่าแต่เพิ่นเฮ็ดเพลง
แล้วพวกลูกทุ่งสตริงเขาก็ร้องได้เนาะ
ได้คือกัน เพลงสมัยใหม่จั่งซี้ร้องได้บ่ตอนนี้เพลงอิหยังอะที่ดังดังอยู่นี่ก็ร้องได้บ่
ลอง
มันต้องเบิ่งคอร์ดเบิ่งเนื้อร้องบ่ซั้นร้องบ่ได้
เออ ติ พวกเพลงอินดี้สมัยใหม่เราก็ตามอยู่แม่นบ่
ถนัดสุดคือพงษ์สิทธิ์เลย
อันนั้นสุดคือพงษ์สิทธิ์พงษ์สิทธิ์คือหลับตาร้องได้เลยหลับตาเล่นได้พร้อม
ในชีวิต หลับตาอยู่แล้ว
หลับตาอยู่แล้วติอ๋อเวลาร้องเพลงมักหลับตาบ่
หลับตาแล้ว
อ๋อ แต่คันดังนั่นหลับตาบ่ได้เด้ตกร้านเด้อนั่น <laughs> เบิ่งดีดี
ดังแล้วตกฮ้านเลยติ
แม่นครับ นี่ก็อยู่นั่นเลยก็บ่ได้ไปไสแล้ว หรือสิได้กลับบ้านบ่ครับ
ก็ เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
อยู่ไปก่อนเนาะ
ครับ ครับ ศึกษาก่อนครับ
ศึกษาไปก่อน
ครับ
ตอนนี้ก็สบายใจดีเนาะ
ครับ
สบายใจดีบ่หรืออึดอัดอิหยังบ่
ก็ตอนนี้ก็เป็นห่วง
ทางบ้าน
แต่ลูกอะครับ
โอเค
ห่วงแม่ ประมาณนี้ครับ
ดังแล้วไปเฮ็ดหยังบัด
ว่า
ดังเลยไปเฮ็ดหยัง
ครับ
คิดว่าจะเฮ็ดหยัง
เกี่ยวกับ นี่เฮานำอะนะพี่ เราก็ต้องแบบ
แล้วถ้าเกิดเพลงปล่อยไปแล้วมันดัง
มีรายได้หยังเข้ามานำจั่งซี้นะ
ก็ดีไป
การใช้จ่ายอะเนาะ
มีหนี้บ่
ก็มีเรื่อง
หนี้ทั่วไป
รถเรื่องการใช้จ่ายล่ะพี่
งวดรถก็รถ งวดรถธรรมดาเนี่ยแม่นบ่
ครับ มอไซค์เรา
งวดมอไซค์
ครับ
งวดมอไซค์ก็ มอไซค์ตลาดทั่วไปงวดหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่2,000ราวๆนี้เนาะ
พันกว่า2,000
1,000กว่า2,000เนาะ
2,000
คันดังมาคิดว่าสิ จั่งใด ชีวิตก็สิดีขึ้น อยู่
ก็
สิปลดหนี้ได้บ้าน
ยังบ่รู้อะพี่
ติ
จั่งใด
ดังมาก็ดีอะดีเบิดล่ะผู้ใดเขาก็อยากดังเบิดเนาะ
นี่
ถ้าดังนี่ก็ดีขึ้นบ่พี่
ดังมาก ถามว่าดีขึ้นบ่ติ
ครับ
มันก็ดีก็ดีขึ้นอยู่ครับ
บ่
มันก็ดีหม้องที่ว่า มันได้เฮ็ดงานที่ว่าเจ้าของอยากเฮ็ดนั่นล่ะแต่กี้ผมบ่ได้ว่าสิ เฮ็ดผมสิเซาเล่นดนตรี นะ ตอนนั้นผมสิเซาหมายถึงเซาขาดเลยเดะเซาถึงขนาดแบบสิขายเครื่องดนตรีถิ้มก็จนไปสมัครงานกับเมียนั่นล่ะ เมียเฮ็ดงานอยู่ไฟฟ้า มันสิล่อไปเราไปปีนเสาอะนะรู้อยู่ <laughs> ก็เลยโชคดีไป ตอนนั้น ระหว่างที่เซาเล่น เซาเล่นหมายถึงว่าบ่ได้ไปเล่นไสแล้วแหม ก็อยู่แต่บ้านแต่หยังจั่งซี้ก็เฮ็ด ก็ได้เฮ็ดเพลงกันนั่นล่ะ
ครับ
เฮ็ดเพลงกันตอนเพลงหมกฮวกเนาะ เคยได้ยินเนาะ
ครับ
ว่ามันเคยเต้นใส่พร้อมแล้วมั้ง เนาะ นั่นล่ะ <laughs> นั่นล่ะตอนนั้นล่ะ เกิดชีวิตก็มันก็เปลี่ยน ไปถามว่าหลายบ่มันก็บ่ได้หลายปานนั้นนะ มีเงินหลายก็ใช้หลายนะ อีหลีเดะ ประมาณนั้นน่ะ เคยกินมาม่าจั่งซี้เอาไปเอามาพอมีเงินแหน่มันก็มากินปลากระป๋อง
อืม
อิหยังจั่งซี้แหม แม่นบ่ โอ้พอละ ครับ ครับอ้าย เป็นไงครับอ้าย โอเคแล้วเนาะเว้นประมาณนี้นะครับตอนจบประมาณนี้งามๆนี่ล่ะ ครับ แม่นครับก็แล้วผม จัดการทั้งด้าน master ครับ ตอนนี้ก็แม่นครับทุกคนก็นั่งตั้งตารอ นี่แหละครับรอคำตอบจากอ้ายนี่แหละครับ <laughs> ครับ ได้ได้ ได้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 ครับ แม่นครับผมก็เพิ่มเข้ามานะนิดนึงก็จบแบบนะครับ ได้ได้ได้ครับ ครับได้ได้ได้ครับไอ้จั่งค่อยโทรมาบอกใหม่ก็ได้ครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับ ผมกำลังสิบอกเลาว่าเลาก็เลยเว้าตัดผมว่าสิฟังอีกก่อน กำลังสิบอกว่า ทีมงานก็ท่าคำตอบนี่ล่ะ แล้วก็สิได้กลับบ้านกันนะเลาย้านกลับก่อนเลาก็เลยเดี๋ยวๆๆฟังอีกรอบหนึ่งก่อน เออเอาให้คักใจเลาแล้วเรามาไกล นะครับ
เอาเบิ่ง
มันสิแก้ยาก
ไม่ได้อีโจถ่ายสากจบใหญ่พอดีบ่ได้เฮ็ดหยังถ่ายจบนี่
เอาที่ละหันแล้วมา ทดสอบ อาจารย์เปิดไอ้ยังก่อนที่อาจารย์อัดไว้ก็
ได้ได้ได้ครับ
ผมสิแบบเฮ้ยอาจารย์ว่าโอเคผ่านที่น่ะผมสิถ่ายไอ้วุฒิยางออกมาจากคุณ ผมสิถ่ายคัดก่อน
ไปถ่ายข้างนอก